สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่พี่ชานะครับ
สวัสดีครับ
จำได้ไหม
พี่ชาก็คือลูกน้องผมคนแรกที่ขับนิ้วจอนตาตั้งแต่สมัยรุ่นบุกเบิกหลังจากออกจากผมไปชาก็ได้สั่งรถเป็นของตัวเองแอล
ไป หลุด
สี่ห้าศูนย์แปดตอนนี้เพลาหน้าก็มีปัญหาผมเลยจะมาดูให้พี่ชา
และ อาการเป็นไงพี่ชา
ไม่ตอนตอนหน้าไม่ตะมานมันตึ๊ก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 
มันเป็นยังไง ผมยกขึ้น
ยกขึ้น อืม
กวงล้มหมดแล้วพี่ชาเห็นไหม
อืม
ที่มันน่าแปลกใจก็คือพี่ชาเพิ่งเปลี่ยนเฟืองได้ไม่กี่เดือนคานหน้าก็พังอีกแล้วผมเลยสังเกตไปเห็นตรงกิ๊บล็อกเดยหมู
เอา
เนี่ยทุกคนเห็นกิ๊บล็อกปะ กิ๊บล็อกชูดออกมาเลยนี่
เห็นกิ๊บล็อกมันดีดขึ้นมาผมรู้ได้เลยว่า center เฟืองไม่ได้ระยะรอบนี้ผมเลยจะต้องตั้ง center ให้พี่ชาใหม่
นี่น็อตมันถอนนะพี่ใหญ่นะ
น็อตตัวนี้
ใช่
ตัวนี้ต่อนั้น
ถ้าบูทเลือดแบบนี้คือน็อตมันถอนพอน็อตถอนลูกปืนมันหลวม พอลูกปืนมันหลวมพอมันมันมันหมุนมันก็เลยถีบออกแล้วก็อยู่ที่ center ตัวในด้วย
ไม่ได้ พี
ไม่ได้ปี
เออ
พี่ชาทำเองไหมเริ่มก่อน
ทำเอง
อืม
ทำเอง
บางทีเฟืองมันอาจจะขบกันเกินพี่ชา
เวลาไปน้ำเงียบเวลาถอยหลังกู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 เออ
อ่า อ่า ถ้าเฟืองมันขบกันเกินอ่ะเวลามันขับมันจะถีบออกมากิ๊บล็อกตัวนี้เลยหลุดอ่ะ
มัน มันส่วนมากจะถอยหลังนะ
ผมเลยจะต้องเอาเฟืองบายสีออกมาดูด้วยวิธีถอดเฟืองบายสีก็แค่ยกคานขึ้นแล้วเฟืองบายสีก็จะหล่นมาทั้งชุดเลย
นี่ เนี่ยเฟืองขบแน่นอน
ผมก็ได้ทำการเช็คอะไหล่ที่เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยน
อ่าโดยหมูตัวล็อกซีลแล้วก็เป็นชิมมาสักแผ่น
เป็นเป็นเป็นที่ตัวเอาตัวอย่างมาด้วยแล้ว
อ่า กี่เป๊กแล้วนี่วันนี้
สองสามแพ็คอะสี่แพ็คห้าแพ็คสามวกอะ เนอะเนอะ
นี่เราก็เปลี่ยนยกชุดเลยนะเฟืองโดยหมูนะครับแล้วก็ตัวบายสีเนาะเดี๋ยวเริ่มจากมาเอาตัวเฟืองบายสีออกก่อนนะครับตัวบายสีก็จะมีกิ๊บล็อกอยู่ งัดกิ๊บล็อกขึ้นแล้วก็เอาตัวเฟืองขึ้นมาเลย ตัวนี้จะไม่มีแหวนหรือว่าไม่มีอะไรรองเลยนะ ใส่กิ๊บล็อกกลับไปครับ มาตัวโดยหมูนะครับเราก็จะใส่เข้าไปแบบนี้นะ ลูกปืนตัวใน ตอกเข้าไปให้จมเลยนะครับเอาปลอกใส่ไปแล้วก็คอลล่า แล้วก็เอาปลอกใส่ไปก่อนแล้วก็ลูกปืนตัวนี้ ประกบไปแบบนี้ แล้วก็ใส่น็อต
อ่าแต่ของไอ้ยิม
ดูร่องตรงนี้ครับมันจะมีร่องซึ่งให้เราตีตัวเนี้ยล็อกน็อตไว้เลย
จากนั้นก็เอาเฟืองบายสีใส่เข้าไปในคานโดยเอาด้านที่มีลูกปืนใส่ลงไป
ปล่อยลงไปเลยอ่ะ
ฮะ อยู่นู้นนี่
จากนั้นก็เอาเหล็กตอกสวนลงไปให้สุดโดยด้านในลูกปืนมันจะมีบ่ารองรับอยู่
โอเค
อืมง่ายเลย
ใช่ประมาณนี้พอดี
อ๋ออะไร
หลังจากนั้นก็ตามด้วยเฟืองโดยหมูแล้วก็ตอกลงไปให้สุดเลยครับ
ฟังเสียงก๊อกกักก๊อกกักด้านใน ต้องให้มีระยะ ห่างของร่องเฟืองประมาณหนึ่งมิลที่มันวิ่งซ้ายขวาถ้าใส่แบบปั๊บมันขบกันแบบกึกกึกกึกแบบนี้ก็ไม่ได้ถ้าเกิดห่างกันเกินแบบ ก๊อกกักก๊อกกักก๊อกกักแบบเยอะเกินก็ไม่ได้นะครับ
สุดท้ายก็ตามโดยปินล็อกเมื่อผมใส่ปินล็อกเข้าไปปัญหาก็เกิดขึ้น
โอ้บทได้กิฟล็อก
เรื่องแน่นเลย
เนี่ย
คือเฟืองดอยหมูและใบสีขบกันเกินไปซึ่งในตัวใบสีผมก็ไม่ได้ลองแผ่นชิมแสดงว่ามีปัญหาอยู่ที่เฟืองดอยหมู
คือใส่กิฟล็อกอ่ะมันต้องไม่แน่นแบบนี้ไง
อ่า
เนี่ยถ้าถ้าเป็นแบบนี้พอพี่ชาใช้งานไปนะมันจะถีบโดยหมูออกมาเหมือนที่กิฟล็อกที่ผมมาถึงกิฟล็อกมันหลุดอ่ะพี่ชา
อืม อืม
เนี่ย
เข้าใจอ่า
เออเพราะว่า center มันชิดกันเกินไป
ต้องต้องแก้ปัญหาอีก
ผมจะถอดปินล็อกออกมาดูอีกครั้งจะดูว่าเฟืองมันหมุนได้หรือเปล่า
อ่ะพอถอดกิฟล็อกพี่ชาเห็นไหม
อืม อืมอ่า
อ่าได้คนเนี้ยบท
อืม
นิดเดียวเออ
อีกไหม
มิลเดียว
ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวคอลล่าค้ำลูกปืนมันบางเกินไปเลยทำให้ระยะของเฟืองดอยหมูมันชิดกับเฟืองใบสี
เนี่ยคอลล่าด้านในนี่แหละพี่จ้า
อืม
อีตำเบือออกกันนี่
และปัญหาก็ยังไม่หมดเมื่อคอลล่ามันดันเอาไม่ออกซึ่งเครื่องมือที่จะถอดมันก็ไม่พร้อมใช้
ผมเลยจำเป็นต้องใช้วิชาเอาปินล็อกออกมาเจียแทน
ซึ่งผมจะเจียปินล็อกออกประมาณครึ่งมิลถอยระยะของเฟืองดอยหมูไม่ให้เฟืองมันชิดกันเกินไป
ดูความหนา
ผมนะ
เดี๋ยว
อันติเจกับมันเจีย
เออเดี๋ยวลองดู อ่า
อ่า
อืมเนี่ยมันดีเลยนะ
อ่าอันคือ
ได้
<laughs>
เห็นนะเมื่อกี้หมุนกับมือไม่ได้นะพี่จ้า
โอ้อ่านแน่นละ
อ่า
ตายแล้ว
อ่ากองแล้ว
อืม
กองแล้ว
อ่า
แล้วก็นี่อื้อเลย
แข็งใช่ไหมแน่นใช่ไหมอ่า
แก <laughs>
นั่นแหละพี่จ้า
ที่มันเตียนี่เลยหมุนตีบออกอ่ะ
ที่ได้หมุนที่บอกเพราะว่ามันชิดกันเกินนะพอมันหมุนปั๊บมันก็เลยถีบออกมาหลังไงที่ทำให้กิฟล็อกมันหลุดอ่ะถ้าทุกอย่างได้ center หมดมันก็จะอยู่แบบนี้ตลอดมันจะไม่เลื่อนเข้าเลื่อนออกข้างหลังเพราะว่ามันมีกิฟล็อกดักอยู่ข้างหน้าก็มีบ่าลูกปืนแต่ว่านั่นแหละมันต้องให้ได้ center เฟืองตัวนี้จะอยู่ได้ยาวหรือไม่ยาวก็อยู่ที่เราตั้ง center นี่แหละถ้าเราเข้าใจเรื่อง center ของเฟืองอ่ะเราทำครั้งเดียวอยู่ได้ยาวทุกคน
ซึ่งปัญหาของพี่ชาไม่ใช่เท่าแต่คอลล่าเพียงอย่างเดียวแต่พี่ชาดันเอาแหวนไปลองหน้าลูกปืนดอยหมูอีกหนึ่งตัวทำให้ center ของดอยหมูมันเพี้ยนหมดเลยถึงว่าเปลี่ยนเฟืองได้ไม่ถึงปีพังอีกแล้ว
เราก็ตั้ง center ให้พี่ชาได้เรียบร้อยพี่ชาจะให้ผมช่วยได้ไหมหรือใส่เอง
ใจเองใจเอง
พี่ชาใส่ได้นะ
อ่า
พี่ชาจำได้ไหมตอนยังไงบ้าง
จำได้เนาะกองลุยมานอด
ของลุยเม็ด
นอดกองลุยมาแล้ว
ทอดเลยก็ได้ธรรมดาได้
ไม่ยากเลยทุกคนไม่ยากแล้วก็แค่ยกการตั้งไว้นั้นใส่ตุ๊กตาหัวท้ายยกขึ้นไปกันน็อตแปดตัวแล้วก็ยกหัวบวงข้างๆงั้นใส่เอาเนี่ยพี่ชาถ้าใส่ตัวนี้แล้วใส่ตัวข้างแล้วมันมันขบแสดงว่าพี่ชาใส่ตัวนี้ผิดนะพี่ชาค่อยตอดแล้วก็พลิกเฟืองอ่ะแค่นั้นครับอันนี้ไม่มีอะไรมาก
เออ เออ สลับ
โอเคครับก็หวังว่าจะได้สาระความรู้ในคลิปนี้นะวันนี้ก็พามาเจอพี่ชาทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เนี่ยของเก่าของเก่า <laughs> เออครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
ให้มองเราไหม
<laughs> เต็มเลย
คืนนี้เติมแล้วได้ไหม
เต็มเต็ม